วันนี้จะพาไปดูงานขัดสีสักหนึ่งคันนะครับ ใครใช้รถสีดำอยู่อยากให้ลองตามดูคลิปนี้นะ
ใครใช้รถสีดำอยากให้ดูคลิปนี้เลยนะครับ รถสีดำอ่ะมันเป็นรถที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ แต่ว่าเวลาถ้าเราดูแลผิดวิธี เวลาไปล้างแบบใช้ผ้าไม่สะอาดเช็ด หรือว่าใช้ฟองน้ำไม่สะอาดถูหรือไปหยาบคายกับมันมากๆเนี่ย ผิวสีมันจะลายไปหมดเลยนะ มันจะลายแบบเป็นวงก้นหอย มันจะเป็นเส้นๆอ่ะ มันทำให้สีดำอ่ะ มันไม่ดำเข้ม มันไม่ฉ่ำ มันไม่วาว มันจะออกเป็นฝ้าๆขาวๆอะครับ คือมันก็ดำจริงแหละ แต่มันก็ดูแบบไม่ได้ดำดูมีเสน่ห์อะไรเงี้ย อ่ะ เนี่ยลองส่องไฟให้ดูเห็นไหม อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นริ้วเป็นเส้นเต็มไปหมดเลย อันนี้เกิดจากการใช้ผ้านะครับ ใช้ฟองน้ำที่อาจจะไม่สะอาดนัก หรือว่าอาจจะเนื้อหยาบเกินไปกับรถนะครับ ดังนั้นไอ้ริ้วรอยแบบเนี้ยที่มันทำให้รถมันดูไม่ฉ่ำไม่ใหม่ ไม่ดำไม่เข้มเนี่ย เอ่อ ริ้วรอยพวกเนี้ยมันจะสามารถจัดการได้ด้วยการขัดสีนะครับ ก็คือเราขัดสีเนี่ยเพื่อปรับสภาพผิวกลับมาให้มันสวยนะครับ ลบริ้วรอยต่างๆเนี่ยที่มันทำให้ผิวรถมันหมองไปเนี่ยก็คือลบออกไปให้หมดนะครับ และผิวมันจะละเอียดเนียนเม็ดเมทัลลิกสีมันจะเข้มมันจะวาว มันจะ มีมิติเป็นประกายฉ่ำๆนะครับ ขึ้นเยอะเลย อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูที่ขัดเสร็จแล้วนะครับ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้เราจะขัดสองเบอร์นะครับ อันนี้ ฟองน้ำแดงๆเนี่ยก็คือการขัดละเอียดละ ขัดละเอียดก็คือในเรื่องของการชักเงานะครับ ขัดสีเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวสวยขึ้นมา แต่ถ้าอยากให้มันสวยได้นานก็ต้องเคลือบด้วยนะ อ่า อาจจะเป็นการเคลือบสีด้วยคานูบ้าแว็กนะครับ หรือว่าเคลือบสีด้วยการเคลือบแก้วก็ได้นะครับ เคลือบแก้วก็เป็นนวัตกรรมการเคลือบสีที่มีความทนทานมากขึ้นกว่ากว่าการเคลือบสีธรรมดาทั่วไปที่เป็นแว็กนะ เห็นไหมฝั่งที่ผมขัดฝั่งซ้ายนะมันต่างกับฝั่งขวาเลย อ่ะ ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ สีเม็ดสีเป็นประกายเห็นไหม เส้นใยที่เมื่อกี้เราดูกันมันก็หายไปนะครับ อ่ะ ลองมาดูฝั่งที่ยังไม่ขัดกันบ้างไหม เมื่อข้ามมาเห็นไหมครับ เนี่ยเสน่ห์ของรถมันลดลงไปเยอะเลย มันจะเป็นฝ้าขาวๆนะครับ ความคมชัดก็ไม่มี ความเข้มก็ไม่มีนะครับ การเล่นแสงเรื่องเมทัลลิกที่มันจะสะท้อนขึ้นมาก็ไม่มีนะครับ อ่ะ ดู ชัดๆ ครั้งสุดท้ายเปรียบเทียบกันแบบไวๆนะครับ ถ้าใครอยากจะฟื้นฟูสภาพผิวนะครับ สีของรถท่านนะครับ ถ้ามันดูโทรมไปแล้วก็ลองทักมาปรึกษากันได้นะครับ ผม เอ็ม ยูสไมล์คาร์ ยินดีให้บริการนะครับ